สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ ชาบี้ อลอนโซ จอมทัพผู้สงบนำทางเกม ในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยพลังและเสียงเชียร์กึกก้อง มีนักเตะบางคนที่ใช้ความสงบควบคุมทุกสิ่ง ชาบี้ อลอนโซคือหนึ่งในนั้น ผู้เล่นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสมองกลางของเกม เขาไม่ใช่คนที่พุ่งทะยานด้วยความเร็ว แต่เขาคือผู้ที่ใช้วิสัยทัศน์เฉียบแหลมกำหนดจังหวะ จากเมืองเล็กในแคว้นบาส เขาก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แห่งกองกลางโลก นี่คือเรื่องราวเส้นทางชีวิตของจอมทัพผู้สงบที่โลกฟุตบอลไม่อาจลืม ชาบี้ อลอนโซเกิดที่เมืองโตโลซา แคว้นบาส ประเทศสเปน เขาเติบโตมาในครอบครัวที่คลุกคลีอยู่กับวงการลูกหนัง บิดาของเขา เปริโก อลอนโซ คืออดีตนักฟุตบอลอาชีพที่มีชื่อเสียง บรรยากาศรอบตัวทำให้เด็กชายผู้นี้ซึมซับฟุตบอลตั้งแต่ยังไม่รู้ความ วัยเด็กของอลอนโซเต็มไปด้วยการเล่นบอลข้างถนนกับเพื่อนบ้าน เขาเริ่มแสดงให้เห็นถึงทักษะการอ่านเกมที่เหนือกว่าวัยเดียวกัน การจ่ายบอลแม่นยำทำให้เขาโดดเด่นกว่าใครในละแวกนั้น โค้ชท้องถิ่นจึงจับตาเขาเป็นพิเศษตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย อลอนโซก้าวเข้าสู่ทีมเยาวชนของเรอัลโซเซียดัด ที่นี่เขาได้เรียนรู้การเล่นที่เป็นระบบและเข้มข้นมากขึ้น ความสามารถของเขาถูกขัดเกลาให้เฉียบคมยิ่งกว่าเดิม และค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในทีม ความโดดเด่นทำให้เขาได้รับโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ของเรอัลโซเซียดัด แม้อายุยังน้อย แต่เขาแสดงความเป็นผู้นำได้อย่างชัดเจน การจ่ายบอลยาวที่แม่นราวจับวางเป็นเครื่องหมายการค้าของเขา และเขาเริ่มเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมจังหวะเกม ฤดูกาล 2002-2003 กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ อลอนโซพาเรอัลโซเซดัดท้าชิงแชมป์ลาลิก้ากับเรอัลมาดริด แม้จบเพียงตำแหน่งรองแชมป์ แต่เขาโดดเด่นจนทั่วทั้งสเปนจับตามอง ชื่อของเขาก็เริ่มข้ามไปถึงเวทียุโรปทันที ด้วยฝีเท้าที่เฉียบคม เขาถูกดึงตัวสู่สโมสรลิเวอร์พูลในปี 2004 นี่คือการก้าวเข้าสู่พรีเมียร์ลีก ลีกที่ขึ้นชื่อว่าหนักหน่วงและเข้มข้น หลายคนสงสัยว่าเขาจะปรับตัวได้หรือไม่ แต่อลอนโซพิสูจน์ทันทีว่า เขาคือกองกลางระดับ World Class การเปิดตัวในอังกฤษของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ อลอนโซใช้การจ่ายบอลที่แม่นยำควบคุมเกมให้หงส์แดง แฟนบอลต่างหลงรักสไตล์การเล่นที่สุขุมและเยือกเย็น เขากลายเป็นนักเตะขวัญใจในเวลาไม่นาน ค่ำคืนแห่งอิสตันบูลปี 2005 คือหนึ่งในตำนานฟุตบอลโลก ลิเวอร์พูลตามหลังเอซีมิลานถึง 3 ประตูในครึ่งแรก อลอนโซยิงประตูสำคัญจากจุดโทษ ช่วยให้ทีมตีเสมออย่างเหลือเชื่อ และพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากคืนนั้น อลอนโซกลายเป็นฮีโร่ในสายตาเดอะคอป เขาคือหัวใจสำคัญในแดนกลางที่ทีมไม่อาจขาดได้ ทุกครั้งที่บอลอยู่ในเท้าของเขา เกมดูมั่นคงและสงบ เขาคือสมองกลางที่นำทีมเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ นอกจากการจ่ายบอล เขายังขึ้นชื่อเรื่องการยิงไกลสุดแม่นยำ หลายครั้งที่แฟนบอลต้องตะลึงกับลูกยิงจากครึ่งสนาม ประตูเหล่านั้นสะท้อนถึงสายตาและความมั่นใจที่ไม่มีเหมือน และทำให้ชื่อของอลอนโซถูกจารึกไว้ในความทรงจำแฟนบอล แต่เส้นทางฟุตบอลไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ การเปลี่ยนแปลงในทีมและความขัดแย้งบางประการเกิดขึ้น อลอนโซตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปี 2009 เพื่อเริ่มต้นบทใหม่กับเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของสเปน การย้ายเข้าสู่เรอัลมาดริดไม่ใช่เรื่องง่าย ที่นั่นเต็มไปด้วยแรงกดดันและการแข่งขันสูงสุด อลอนโซต้องพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับราชันชุดขาว และเขาก็ทำได้อย่างไร้ที่ปริด้วยฝีเท้าและสมอง อลอนโซกลายเป็นผู้เล่นสำคัญของมาดริดในเวลาอันสั้น เขาทำให้แดนกลางสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ การจ่ายบอลของเขาคือกุญแจที่ปลดล็อกแนวรับคู่แข่ง และเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำเงาที่ขาดไม่ได้ ในปี 2014 มาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 10 แม้อลอนโซติดโทษแบนในนัดชิง แต่บทบาทของเขาตลอดทัวร์นาเมนต์สำคัญยิ่ง แฟนบอลยังคงชื่นชมการคุมเกมที่สงบและแน่วแน่ของเขา เขาคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ราชันชุดขาวอย่างแท้จริง หลังจากความสำเร็จกับมาดริด อลอนโซย้ายสู่บาเยิร์นมิวนิก แม้อายุจะมากขึ้น แต่เขายังเป็นกองกลางที่เปี่ยมคลาส การทำงานกับกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกระดับเขา และเขายังคงเป็นผู้บัญชาการเกมแดนกลางได้อย่างสง่างาม ในบุนเดสลีกาเขายังสร้างผลงานที่น่าประทับใจ แฟนบอลเยอรมันต่างชื่นชมในทักษะและความเป็นผู้นำของเขา แม้จะไม่ใช่ดาวซัลโว แต่เขาคือจุดศูนย์กลางที่ทีมขาดไม่ได้ ทุกจังหวะบอลผ่านเท้าเขาล้วนสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม อลอนโซยังแสดงความนิ่งท่ามกลางสถานการณ์กดดัน ไม่ว่าจะเกมใหญ่หรือเกมเล็ก เขาเล่นด้วยความมั่นใจเสมอ การอ่านเกมของเขาช่วยลดความเสี่ยงในแนวรับของทีม และสร้างความได้เปรียบให้กับทีมอยู่เสมอ นอกจากความสำเร็จในสโมสร ทีมชาติสเปนก็ไม่อาจลืมเขาได้เช่นกัน เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติสเปนยุคทองที่คว้าทุกแชมป์ ทั้งยูโร 2008 ยูโร 2012 และฟุตบอลโลก 2010 อลอนโซคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้สเปนครองโลกฟุตบอล การเล่นร่วมกับนักเตะอย่างชาบี้ เฮอร์นันเดส และอิเนียสตาทำให้แดนกลางทีมชาติสเปนแข็งแกร่งอย่างไม่มีใครเทียบ อลอนโซใช้ความนิ่งคุมจังหวะ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมสร้างสรรค์เกมรุก นี่คือสมดุลที่ทำให้สเปนกลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทาน หนึ่งในความทรงจำคือรอบชิงฟุตบอลโลก 2010 สเปนคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อลอนโซอาจไม่ใช่ผู้ทำประตู แต่เขาคือผู้คุมเกมในแดนกลาง และสร้างรากฐานแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ แม้ไม่ใช่นักเตะที่ถูกสื่อยกย่องเสมอ แต่เขาคือคนที่เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่น ทุกคนต่างรู้ว่าอลอนโซคือผู้นำที่แท้จริงในสนาม เขาอาจไม่ตะโกนเสียงดัง แต่การเล่นของเขาพูดแทนทุกอย่าง นี่คือความสงบที่สร้างพลังให้ทีมทั้งทีม อลอนโซตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปี 2017 เขาอำลาวงการฟุตบอลด้วยเกียรติยศมากมาย ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ และทิ้งมรดกแห่งความสงบในวงการฟุตบอลโลก หลังเลิกเล่นเขาเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในฐานะโค้ช การทำงานกับทีมเยาวชนช่วยให้เขาเรียนรู้บทบาทใหม่ วิสัยทัศน์และประสบการณ์ในสนามถูกถ่ายทอดต่อให้รุ่นน้อง และเขาถูกมองว่าอาจกลายเป็นกุนซือใหญ่ในอนาคต แฟนบอลทั่วโลกยังคงจดจำภาพลักษณ์ของเขา นักเตะที่ไม่เคยโวยวายแต่คุมเกมด้วยสายตาและสมอง เขาคือแบบอย่างของความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นรุ่นหลังมากมาย เส้นทางของอลอนโซพิสูจน์ให้เห็นว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่ความเร็วหรือพละกำลัง แต่ยังเป็นศิลปะแห่งการคิด วิเคราะห์และการควบคุม เขาคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบที่นำไปสู่ชัยชนะ เรื่องราวของชาบี้ อลอนโซ คือบทเรียนแห่งความมุ่งมั่นและความสงบ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความเป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยเสียงดัง แต่สามารถสร้างได้จากการกระทำที่มั่นคงและแน่วแน่ ตลอดเส้นทาง เขาคือกองกลางที่ใดก็อยากมีไว้ในสนาม และชื่อของเขาจะคงอยู่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลตลอดกาล
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ